เปิดเทอมวันแรกในเมืองซากุระ นี่ทุกคนวันนี้เปิดเทอมวันแรกนะเป็นยังไงกันบ้างอะ
จะมีการบ้านหรือเปล่าเนี่ยวันแรกน่ะ
หลบคุณครูหน่อยนะครับคุณครูรีบครับ วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะหิวจังเลยนะ
ฉันก็หิวเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวแวะไปลงอาหารกันดีไหมเธอ
ก็ดีนะจ๊ะ
ที่นั่นได้ข่าวว่ามีร้านบะหมี่มาใหม่ด้วย
ร้านบะหมี่อย่างนั้นเหรอได้เลยฉันชอบกินบะหมี่ต้มยำ
สวัสดีครับคุณครูทุกคนแล้วก็สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะคุณครูผอ.
สบายดีกันนะจ๊ะ
สบายค่ะ สวัสดีค่ะคุณผอ.
พี่ฝนคุณลุงผอ.ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะไปทักทายเขาหน่อยกันดีกว่านะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บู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 
วันนี้ดีจังเลยนะ
ใช่แล้ววันนี้ดีจังเลยนั่นไงเขายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ คุณลุงผอ.สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะวันนี้ผอ.ตื่นมาตั้งแต่ตี 4เลยนะเนี่ย
ตี 4เลยเหรอคะ
ท่าทางอยากจะเจอนักเรียนกับคุณครูทุกคนเต็มที่เลยนะครับ
แต่แบบว่าตื่นเช้าเกินไปเดี๋ยวจะไม่ไหวนะคะวันเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกผอ.นอนตั้งแต่ประมาณทุ่มครึ่งเลยนะ
ทุ่มครึ่ง
ใช่ๆๆกลัวตื่นไม่ทันก็เลยตื่นมาตี 4นะ
<laughs> อ่ะดีจังเลยนะคะตอนทุ่มครึ่งหนูเพิ่งจะกินข้าวเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับคุณลุงผอ.สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราเก็บของที่ล็อกเกอร์แล้วก็เตรียมตัวเข้าเรียนวิชาแรกกันดีกว่าพี่ฝน
วิชาแรกจะเป็นวิชาอะไรน่ะ
วิชาแรกตามตารางสอนน่าจะเป็นภาษาจีน
ภาษาจีนเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เขาเรียนภาษาจีนกันด้วย
นี่เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะเก็บข้าวของเข้าไปในตู้ล็อกเกอร์ปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
นายได้หยิบกระเป๋ามาหรือเปล่า
ฉันหยิบกระเป๋ามาแล้วอยู่ในกระเป๋าพี่ฝนอีกทีหนึ่ง
แล้วทำไมนายไม่หิ้วมาเอง
ฉันลืม พี่ฝน เก็บของเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เก็บของเรียบร้อยแล้วสบายใจได้เลย
เอาละเราก็เดินเข้าไปเรียนอย่างสบายใจมาแล้ววิชาแรกภาษาจีนจริงด้วย
นักเรียนทำความเคารพค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
เอาล่ะนักเรียนทุกคนวันนี้จะเป็นวันแรกนะครับเราจะเริ่มคัดตัวอักษรภาษาจีนก่อนอย่าลืมทำการบ้านด้วย3หน้า
วันนี้วันแรกมีการบ้านเลยเหรอคะ
ต้องมีอยู่แล้ว
แต่ว่าวันนี้วันแรกเองทำไมมีการบ้านเร็วจังเลยนะ
คุณครูให้การบ้านมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยต้อง3หน้าเนี่ยพี่ฝน
ใช่
ใช่ไหมล่ะ คุณครูเขาสอนดีเหมือนกันนะ แล้วก็ตลกขำๆด้วยนะ
<laughs> ใช่มาเรียนวันแรกนี่มีความสุขดีจังเลยนะ
บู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  คาบต่อไปเราจะต้องไปเรียนคอมพิวเตอร์
เรียนคอมพิวเตอร์แล้วเหรอ
ใช่ว่าแต่ว่า โบ้ไปไหนเนี่ย
โบวิ่งตามมาอยู่
บูบูบู เอาละถึงแล้ว
วันนี้เรียนคอมพิวเตอร์อ้าวเพื่อนยังไม่มาเหรอเนี่ย
ก็พี่เอกคัดเสร็จก่อนนะก็เลยมาถึงก่อน ว่าแต่คอมพิวเตอร์นี่จะเรียน แบบไหนกันนะ อ๋อแบบนี้นี่เองพี่ฝน พี่ฝนอย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยล่ะ
พี่ฝนไม่ค่อยเข้าใจข้อนี้เลย
ไม่ค่อยเข้าใจอะไรแค่ทำกราฟส่งเขาเอง
นั่นแหละทำไม่เป็น
เราก็ต้องมีข้อมูลก่อนไงแล้วก็ทำแถบดำไปคุมแล้วก็ส่งกราฟขึ้นไปได้แล้ว
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
นักเรียนที่เข้ามาแล้วนะครับทำกราฟส่งคุณครูด้วยนะครับอย่าลืมส่งทางอีเมลนี้นะครับ
ทำเกี่ยวกับอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
พี่ฝนทำเสร็จแล้วใช่เปล่า
ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ
นี่พวกเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะ
คาบเรียนต่อไปต้องเรียนอะไรนะ
อ่ะ คาบเรียนนี้เรียนคหกรรมพี่ฝนพี่ฝนไปนั่งที่เลย
เรียนคหกรรมเหรอโอ้ดีจังเลยวันนี้ได้กินแต่เช้าเลยอร่อย
ถ้าเราทำกับข้าวตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามากินได้เลยสินะ
ใช่ อร่อยมากเลยนะคุณครูเขาสอนดีนะทำอร่อยทุกเมนูเลย
แบบนี้นี่เองเอาละจัดจานเรียบร้อยแล้ว
พี่ฝนทำกับข้าวกินได้ก็เพราะมาเรียนวิชานี้แหละ
บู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 
<laughs> บัวว่าไงปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่ากินก่อนเลยละกันนะ
แย่แล้วค่ะแย่แล้วเกิดเรื่อง
ใช่แล้วล่ะคุณลุงผอ.ช่วยด้วยนะคะ
แย่แล้วทำไงดีคะ
ไม่ต้องตกใจไปนะนักเรียนทุกคนเดี๋ยวคุณลุงผอ.จะขึ้นไปจับน้องแมวลงมาให้นะ
เหมียว
เอาระวังหล่นระวังหล่น
เหมียว
ระวังหล่นนะเจ้าแมวน้อย
แย่แล้วแย่แล้วทำไงดี
ปีนไม่ไหวแล้วสงสัยเราจะอายุมากขึ้นแล้วนะเนี่ย
คุณลุงผอ.ระวังจะหล่นลงมาอีกคนหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะระวังหล่นด้วยนะคะ
ระวังค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะจ๊ะเดี๋ยวคุณลุงผอ.จะพยายามปีนขึ้นไปใหม่อีกรอบนึงนะ
แบบนี้ดูท่าน่าจะไม่ดีเท่าไหร่แล้วล่ะค่ะเพราะเราจะต้องไปตามพี่ฝนพี่เอกแล้วนะคะ
เจ้าแมวน้อยอย่ากระโดดลงมานะเดี๋ยวเจ็บตัวนะจ๊ะ
เมีย ว เมียว
ระวังหล่นระวังหล่นอย่าปีนไปตรงนั้นจ้า
เมียว
ข้างนอกนั้นเขามีอะไรกันเหรอ
หรือว่าเขาจะมีอะไรบางอย่างที่จะต้องให้พวกเราช่วยไหมนะ
บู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 
บุ๊กปิ๊กว่าไง
เจ้าโบบอกว่าเหมือนกับว่าเขาไป ล้อมต้นไม้อยู่น่ะ
เดี๋ยวก่อนนั่นคุณครูผอ.นี่นา
คุณลุงผอ.ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
แย่แล้ว ระวังจะหล่นนะคะ
ระวังหล่นนะครับอย่าปีนขึ้นไปเลยเดี๋ยวผมไปช่วยนะครับ
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้า
ท่าทาง เขาจะทำอะไรบางอย่างอยู่ข้างบนต้นไม้กันนั่นน่ะ
คือว่า
คือว่าอะไรเหรอครับ
น้องแมวขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ
แมวเนี่ยนะครับ
ใช่คุณลุงผอ.เขากำลังพยายามช่วยแต่ดูท่าทางแล้วน่าจะไม่ไหวจริงๆค่ะ
นี่ลองให้ปุ๊กปิ๊กช่วยแปลหน่อยได้ไหมอ่ะ
ก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะเขาร้องว่าเหมียวเหมียวตั้งนานแล้วน่าสงสารจังเลย
บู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 
ทำยังไงดีคะ
งั้นปุ๊กปิ๊ก ช่วยกันแปลหน่อยได้ไหมว่าน้องแมวเขาต้องการอะไรอ่ะ
เหมียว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 
ฮะลำบากคนหล่ออีกแล้ว
เรื่องอะไรกันนะปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวฉันลงไปแปลให้ได้ยินไม่ค่อยถนัดอยู่ไกลซะด้วย
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
แมวตัวสีน้ำตาลที่อยู่บนต้นไม้ใช่เปล่า
ใช่
อ่ะเดี๋ยวแปลให้นะ
เหมียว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 
ว่าไงมั่งอะปุ๊กปิ๊ก
ดูท่าทางแล้วเขาน่าจะลงมาลำบากนะ
ก็บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยวิ่งออกมาจากบ้านแล้วก็วิ่งตามผีเสื้อมาแล้วผีเสื้อบินขึ้นมาบนต้นซากุระก็เลยปีนตามผีเสื้อขึ้นไป
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอบินตามผีเสื้อเหรอ
บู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 
แบบนี้ไม่น่าจะดีแล้วถ้าปีนขึ้นไปสูงๆแบบนั้นลงลำบากแน่นอนเลย
เจ้าโบบอกว่าผีเสื้อมันก็เคยวิ่งตามออกไปเหมือนกันนะ
<laughs> แล้วโบ้ปีนขึ้นบนต้นไม้หรือเปล่าล่ะ
น่าจะไม่ขึ้นบนต้นไม้หรอกพี่ฝนเอางี้นะครับคุณลุงผอ.เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นบนต้นไม้แทนคุณลุงผอ.แทนนะครับ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ใหม่อีกรอบ
คือพี่เอกก็จะปีนขึ้นบนต้นไม้แทนคุณลุงผอ.ไง
นั่นแหละนั่นแหละที่ถูกต้อง
อ๋อต้องพูดแบบนี้ใช่เปล่า
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันคุยให้ก่อนเจ้าแมวน้อยอยู่เฉยๆ
เมียว
เดี๋ยวฉันจะส่งผู้เชี่ยวชาญในการปีนต้นไม้ขึ้นไปช่วยเอง
เดี๋ยวก่อนพวกพี่นายไม่ขึ้นไปเอง
ฉันจะขึ้นไปทำไมฉันขึ้นไปฉันก็ช่วยไม่ได้ตัวฉันพอดีกัน
เมียว
อย่าเพิ่งกระโดดลงมา
เมียว
รออยู่บนนั้นแหละผู้เชี่ยวชาญกำลังไป
แย่แล้ว แย่แล้วแบบนี้น้องแมวจะกระโดดลงมาไม่ได้นะคะ
อย่ากระโดดผีเสื้อก็ปล่อยผีเสื้อไปจะกระโดดตามทำไม
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กแล้วเข้าผู้เชี่ยวชาญของนายมาหรือยัง
ผู้เชี่ยวชาญก็พี่เอกไงเตรียมตัวพร้อมยังฉันยืนนานแล้วเนี่ย
เมียว เมีย
อยู่บนนั้นแหละไม่ต้องลงมา
ว เดี๋ยวก่อนนายจะทะเลาะกันทำไม
เอาละเดี๋ยวพี่เอกปีนขึ้นไปเองปุ๊กปิ๊กถอยหน่อยนี่
โอ้โหเห็นมาแป๊บเดียว
ผู้เชี่ยวชาญในการปีนต้นไม้
เมียว
เอาละไม่ได้ปีนต้นไม้มาต้องนานปีนท่านี้เลยกัน
เมียว
ช่วยลงมาได้แล้ว
สำเร็จ
ว่าแต่ว่า เขามาทำอะไรแถวนี้นอกจากวิ่งตามผีเสื้อมาเนี่ย
เหมียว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 
เขาบอกว่าที่วิ่งตามผีเสื้อออกมาจากบ้านแต่จำบ้านไม่ได้แต่เดี๋ยวจะเดินกลับเองไม่ต้องส่ง
จะกลับบ้านยังไงจำบ้านไม่ได้
เก่งจังเลยนะช่วยเหลือน้องแมวได้ด้วย
ดีใจจังเลย ใช่แล้วล่ะค่ะดีใจจังเลยนะคะ
บูบู บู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 
บอกว่าไงพวกเวก
โบบอกว่าวันนี้พี่เอกเก่งมาก ใช่แล้วล่ะวันนี้ คุณเอกเขาเก่งมากเลยนะ
โอ้ดีใจจังเลยนะในที่สุดก็สามารถช่วยน้องแมวน้อยลงมาได้แล้ว
ใช่แล้วผอ.ก็ดีใจถ้าให้ผอ.ปีนขึ้นไปผอ.ต้องแย่แน่ๆเลย
ไม่ปีนก็ดีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าอาจจะตกลงมาได้นะคะ
เอาละน้องแมวลงมาแล้วงั้นเดี๋ยวพี่เอกจะวางน้องแมวลงบนพื้นก่อนนะ
เหมียว
ว่าแต่ว่าจะกลับบ้านเลยหรือเปล่าน้องแมว
เหมียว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 
ถ้างั้นก็โชคดีนะ
เดี๋ยวก่อนฟังรู้เรื่องเหรอ
ฮะเคยฟังปุ๊กปิ๊กกับโบ้อยู่บ่อยๆอ่ะ
น่ารักจังเลย
ใช่แล้วแหละเอ้ยเดี๋ยวก่อนพูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะฉันอยู่ตรงนี้
เหมียว
กลับบ้านไปได้แล้ว
แล้วก็จำบ้านถูกใช่ไหมปุ๊กปิ๊ก
จำบ้านถูกอยู่แล้วแมวมีความจำดีกว่าสุนัขเยอะ บู
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเดินกลับเองไม่ต้องส่ง
ไม่ต้องส่งนะ
ได้เวลาไปเรียนพละแล้วนะ
จริงด้วยแฮะ
พี่ฝนเตรียมชุดพละมาหรือเปล่า
เตรียมมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ นี่เราต้องวิ่งอีกกี่รอบเนี่ย
<laughs> เรามาช้าเราจะต้องวิ่งรอบสนาม
คุณครูให้วิ่งรอบสนามอีก3รอบเลยเหรอ
แต่ไม่เป็นไรเพื่อความแข็งแรงวิ่งได้อยู่แล้ว
ถ้าวิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องไปที่อื่นต่อ
โบมาเร็วเข้าโบ
บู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 
วิ่งตามมาเร็วเข้า
เจ้าโบ้นายจะวิ่งท่านั้นทำไมวิ่งท่าปกตินายก็วิ่งเร็วอยู่แล้วนะ
มาเร็วๆเข้า
เดี๋ยวต้องขึ้นไปทำเวรนะเนี่ย
ทำความสะอาดห้อง
วันนี้เป็นเวรของพี่เอกที่จะต้องมาทำความสะอาดพี่เอกลบกระดานเอง
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวพี่ฝนถูพื้นนะ
แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของพี่ฝนนะ
วันนี้ไม่ใช่หน้าที่พี่ฝนอะไรเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเปิดเทอม
เขาเปลี่ยนใหม่เปิดเทอมเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกกับพี่ฝนอยู่เวรวันเดียวกัน
โอ้โหโอ้ก็ดีเหมือนกันจะได้อยู่วันเดียวกันปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
กวาดหน้าต่างด้วย
ไม่ได้กวาดฉันกำลังปัดฝุ่นเฉยๆจริงๆฉันไม่ได้เป็นเวรวันนี้นะจะบอกให้
เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันนะดีแล้ว
หมายความว่าไงอ่ะ
สามัคคีกันไง
เจ้าโบ้กวาดหน้าต่างฝั่งนั้นด้วย
อ่านดีแล้วดีแล้วช่วยกัน
บูบูบูบ
วันนีู้ประสบความสำเร็จหลายอย่างเลยพวกเรา
พี่ฝนถูพื้นด้วยนะ
อ้าวแล้วพี่เอกทำไรอ่ะ
พี่เอกกำลังลบกระดานอยู่
<laughs> ให้พี่ฝนลบกระดานดีกว่า
พี่ฝนลบกระดานไม่ถึงหรอก
ทำไมอ่ะ
ก็กระดานเนี่ยคุณครูเขียนไว้สูงจนสุดด้านบนเลยไง
ถ้าอย่างนั้นลบกระดานเรียบร้อยแล้วก็ไปหยิบไม้ถูพื้นมาช่วยกันถูเร็วๆเข้า
งั้นเดี๋ยวพี่เอกลบกระดานเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะเอาขยะไปทิ้งนะพี่ฝนนะ
ฮะทำไมอ่ะ
ก็เอาขยะไปทิ้งแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็กลับบ้านได้แล้ว
งั้นโบ้พวกปิ๊กมาช่วยฉันถูเร็ว
บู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  นี่ ฉันปัดตรงนี้เสร็จแล้วกลับบ้านเลยได้เปล่าอ่ะ
กลับยังไม่ได้นะถูพื้นยังไม่สำเร็จ
แล้วไม่มีเพื่อนคนอื่นมาช่วยเลยเหรอ
ก็วันนี้เราอยู่กันนี่ไง1 2 3 4 คน
ใช่แล้วล่ะวันนี้เป็นเวรของเรา4คนนะ
ใช่เขาบอกว่าให้พวกเรา4 คนอยู่ด้วยกันไปเลย
ในที่สุดก็ได้กลับบ้านแล้ว
วันนี้เหนื่อยจังเลยแถมการบ้านก็เยอะชะมัดเลยนะพวกเรา
ใช่กลับไปต้องทำการบ้านกินข้าวแล้วก็นอนพรุ่งนี้ค่อยไปโรงเรียนต่อนะ